สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำไมค์ไร้สายของ iPhone นะครับ โดยจะใช้ หูฟังบลูทูธกับตัวรับสัญญาณบลูทูธถูกๆนี้นะครับ เอามาทำเป็นไมค์ไร้สาย iPhone นะครับ ส่วนราคาค่าตัวของเขานะครับ ราคาถูกมากครับ 35 บาทครับ รวมส่งก็ยังไม่ถึง100 บาทเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการไมค์ไร้สายที่มีคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ เราก็ต้องซื้อไมค์ไร้สายที่มีราคาหลักร้อยหลักพันเลยนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ คุณภาพพอๆกันนะครับ จะใช้ตัวแบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ตอนที่เรากดเข้าสู่โหมดกล้องนะครับ ตัว iPhone นะครับ มันจะไม่ยอมให้ใช้ ไมค์จากอุปกรณ์บลูทูธพวกนี้นะครับ เราก็ต้อง โหลดแอปนี้เพิ่มเติมครับ ชื่อว่าแอป VCorder นะครับ แอปนี้นะครับจะทำให้ตัว iPhone นะครับ จะดูดเสียงจากอุปกรณ์บลูทูธพวกนี้นะครับ เข้าไปสู่คลิปที่เราถ่ายนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เวลาเราถ่ายคลิป ตัว iPhone นะครับ มันจะตัดใช้ไมโครโฟนของมือถือ iPhone เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แอปนี้แล้วนะครับ ตัว iPhone มันจะ อนุญาตให้เราบันทึกเสียงจากอุปกรณ์ต่อบลูทูธพวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินในขณะนี้นะครับ ก็เป็นเสียงที่อัดจากไมโครโฟนที่ก้นของมือถือ iPhone นะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้ อุปกรณ์บลูทูธตัวนี้นะครับ เอามาทำเป็นไมค์ไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะให้ลองฟังเสียงที่อัดจาก มือถือ iPhone นะครับถ้าหากว่าผมอยู่ห่างไปจะได้ยินเสียงประมาณนี้นะครับโล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงที่ได้ยินก็จะ สัมพันธ์กับระยะห่าง ในมือถือที่เราถ่ายนะครับ ถ้าหากว่าผมอยู่ไกลเสียงก็จะเบาลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ พูดโดยใช้ หูฟังบลูทูธหรือว่า อุปกรณ์ต่อบลูทูธนี่นะครับ จะใช้แทนไมค์ไร้สายนะครับ เราจะมาลองดูนะครับว่า อุปกรณ์บลูทูธถูกๆนี้นะครับ จะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ
สวัสดีครับ แล้วก็เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ เสียงที่ผมพูดผ่านจาก อุปกรณ์ต่อบลูทูธตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะเอามาแทน ไมค์ไร้สายนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ราคาถูกมากครับ ราคาหลักสิบนะครับ ไม่ถึง100นะครับ เป็นไงครับ เสียงชัดเจนหรือไม่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างไปเรื่อยๆนะครับ ได้ยินชัดไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โดยการตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ผมก็อัดเสียง โดยผ่านแอปพลิเคชัน VCorder นะครับ ถึงจะสามารถใช้อุปกรณ์บลูทูธพวกนี้นะครับ แทนไมค์ไร้สายได้ครับ เนี่ยครับได้ยินชัดไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการไมค์ไร้สายถูกๆ เอาไว้ใช้กับมือถือ iPhone นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ